MHESI NEWS สรุปข่าวเด่น อว ประจำสัปดาห์มาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันนะคะ กระทรวงอวผนึกกำลังกระทรวงดิจิทัล MOU จัดตั้งศูนย์ความเชี่ยวชาญด้านปัญญาประดิษฐ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอวชี้ AI Thailand Hub คือหมุดหมายสำคัญที่จะขับเคลื่อนไทยสู่ผู้นำ AI ในอาเซียน โดยพิธีลงนามข้อตกลงความร่วมมือการเตรียมการจัดตั้งศูนย์ความเชี่ยวชาญด้านปัญญาประดิษฐ์ AI Thailand Hub เกิดจากความร่วมมือของหน่วยงานภายใต้ 2 กระทรวง ได้แก่กระทรวงอว โดยสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ หรือ สวทช และจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ร่วมกับกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม โดยสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ โดยกระทรวงอวนะคะมีบทบาทสำคัญในการร่วมขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการด้านปัญญาประดิษฐ์แห่งชาติ เพื่อการพัฒนาประเทศไทย พุทธศักราช 2565 ถึง 2570 โดยมุ่งพัฒนาระบบนิเวศ AI ของประเทศ ผ่านการพัฒนาโครงการพื้นฐานและระบบสนับสนุน การเสริมสร้างพัฒนาบุคลากรการวิจัยและสร้างนวัตกรรม การกำกับดูแลมาตรฐานสากล และการผลักดันให้เกิดการประยุกต์ใช้ AI ในทุกภาคส่วนค่ะ ศูนย์ AI Thailand Hub นะคะ จะเป็นกลไกกลางในการบูรณาการความร่วมมือให้การพัฒนาและการกำกับดูแลปัญญาประดิษฐ์ เป็นไปในทิศทางเดียวกัน รองรับการประยุกต์ใช้อย่างมีประสิทธิภาพและมีความปลอดภัยค่ะ มาต่อกันที่ข่าวต่อมากันนะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอว เปิดเวทีขับเคลื่อนนโยบาย อว for Water มุ่งสร้างระบบบริหารจัดการน้ำด้วยข้อมูลวิจัยและนวัตกรรม เน้นบูรณาการต่อยอดใช้งานได้จริง วางรากฐานการแก้ไขปัญหาน้ำอย่างยั่งยืน โดยงานนี้นะคะมีจุดมุ่งหมายเพื่อรวบรวมประเด็นสถานการณ์ และข้อเสนอแนะในการขับเคลื่อนระบบบริหารจัดการน้ำบนพื้นฐานข้อมูลสารสนเทศ และจัดทำข้อเสนอเชิงนโยบาย และกรอบแนวทางการดำเนินงานสำหรับการพัฒนาระบบสารสนเทศในด้านน้ำเพื่อรองรับการบริหารจัดการน้ำอย่างมีประสิทธิภาพในทุกระดับค่ะ และเพื่อให้นโยบาย อว for Water นะคะขับเคลื่อนประเทศไทย ให้มีความมั่นคงทางด้านน้ำอย่างยั่งยืน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอวนะคะ จึงให้ทุกหน่วยงาน เน้นการทำงานโดยยึดหลักดังนี้ 1. บูรณาการการทำงานร่วมกันระหว่างหน่วยงาน เพื่อรวบรวมข้อมูลวิจัยและนวัตกรรมด้านน้ำให้เป็นระบบเดียวกันและสอดคล้องกับแผนชาติค่ะ 2. ต่อยอดนำองค์ความรู้และเทคโนโลยีที่มีมาพัฒนาและสร้างนวัตกรรม พร้อมสร้างความร่วมมือกับภาคเอกชนและชุมชน และ 3. นำไปใช้ ผลักดันการใช้ประโยชน์ผลงานวิจัยและนวัตกรรม ทั้งในเชิงนโยบาย เชิงบริหาร และเชิงปฏิบัติการ พร้อมติดตามและประเมินผลอย่างต่อเนื่องค่ะ มาต่อกันที่ข่าวต่อมากันนะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอว มอบรางวัลให้ 4 ผู้ประกอบการ ที่เข้ารับบริการจากอุทยานวิทยาศาสตร์ภูมิภาคที่มีผลงานโดดเด่น โดยได้เน้นย้ำว่าความสำเร็จของผู้ประกอบการ สะท้อนความมุ่งมั่นตั้งใจของกระทรวงอว ในการส่งเสริมธุรกิจนวัตกรรมที่มีอุทยานวิทยาศาสตร์ภูมิภาคเป็นกลไกสำคัญ ซึ่งผู้ประกอบการที่มีผลงานโดดเด่นจากอุทยานวิทยาศาสตร์ภูมิภาคภาคเหนือ ได้สั่งสมประสบการณ์การผลิตเครื่องจักรในกระบวนการผลิตข้าว เพื่อให้เหมาะสมกับโรงสีข้าวในประเทศไทย รวมถึงการพัฒนาเครื่องจักรเพื่อการแปรรูปข้าวไทยที่มีคุณภาพดี ได้มาตรฐานระดับสากล เหมาะสมกับข้าวไทยมาอย่างยาวนานค่ะ ด้านผู้ประกอบการที่มีผลงานโดดเด่นจากอุทยานวิทยาศาสตร์ภูมิภาคภาคตะวันออกเฉียงเหนือ1คือผู้ที่ผลิตผลิตภัณฑ์และจำหน่ายรองเท้าแตะสำหรับการวิ่งมาราธอน เพื่อตอบโจทย์แก่นักวิ่งมาราธอนที่เกิดอาการบาดเจ็บจากการวิ่งและการวิ่งมาราธอน ด้านผู้ประกอบการที่มีผลงานโดดเด่นจากอุทยานวิทยาศาสตร์ภูมิภาคภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 2 ได้มุ่งค้นคว้าวิจัยและพัฒนาเชิงลึกทางด้านเทคโนโลยีชีวภาพ เพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์และบริการด้านสุขภาพและความงาม และผู้ประกอบการที่มีผลงานโดดเด่นจากอุทยานวิทยาศาสตร์ภูมิภาคภาคใต้ คือผู้ประกอบการต้นแบบที่เริ่มต้นจากการเป็นนักศึกษา ซึ่งมีความสนใจในการนำภูมิปัญญาท้องถิ่น มาต่อยอดด้วยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี จนสามารถสร้างผลิตภัณฑ์จากยางพาราที่ตอบโจทย์ทั้งตลาด เศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อมค่ะ และนี่คือข่าวเด่นอวจาก MHESI NEWS ค่ะ